ใครจะเชื่อว่าแบรนด์หรูระดับโลกจะเลือกชายหนุ่มเพียงหนึ่งเดียวจากแดนมังกร พร้อมกันถึง สาม แบรนด์ ให้เขากลายเป็นสะพานที่เชื่อมโลกแฟชั่นหรูจากฝั่งยุโรปกับใจแฟนคลับทั่วทั้งเอเชีย เขาคือ Wang Yibo และนี่คือจักรวาลลักชัวรี่ที่เลือกเขาเป็นสะพานเชื่อม ทำไมต้องเป็นเขามาฟังกันครับ
ในยุคที่คนดังไม่ได้เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งของโฆษณา แต่กลายเป็นทรัพย์สินทางการตลาด โดยเฉพาะในแบรนด์หรูของฝั่งยุโรป เมื่อพวกเขาต้องการบุกตลาดในเอเชีย โดยเฉพาะตลาดจีน พวกเขาต้องการสะพานวัฒนธรรม และในเวลานี้ อี้ป๋อคือหนึ่งในสะพานนั้น
แบรนด์ดังอย่าง Chanel Loewe Jimmy Choo เลือกเขาไม่ใช่แค่เพราะใบหน้า แต่เพราะเขาเป็นตัวแทนที่แบรนด์สามารถสื่อสารกับแฟนคลับจีน และเอเชียได้อย่างมีรสนิยม บทความในเว็บไซต์ Jing Daily เคยกล่าวไว้ว่า Luxury Brands Vie for Wang Yibo's Star Power แบรนด์หรูหลายแห่งแย่งชิงพลังความเป็นดาราของเขา เพราะพวกเขารู้ว่าแค่หวังอี้ป๋อปรากฏตัว ชื่อเสียงและการรับรู้ของแบรนด์จะตามมาอย่างไม่ต้องลุ้นเลยครับ
ในงาน Paris Fashion Week เมื่อช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า ก็มีรายงานว่า อี้ป๋อสร้างปรากฏการณ์ ดาราระดับลักชัวรี่ที่ถูกพูดถึงในเว่ยป๋อสูงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านวิว งาน Chanel Paris Haute Couture Fall สองพันยี่สิบห้า เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา อี้ป๋อนั่งในแถวหน้าของ Chanel สร้างกระแสในจีนยอดอ่านสะสมทะลุ หนึ่งจุดสองสี่ พันล้านวิว และขึ้นเว่ยป๋อ Hot Search อันดับหนึ่งทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นับว่าร้อนแรงไม่แพ้ทรงผมใหม่ของเขาเลยครับ นี่คือค่ำคืนแห่งแฟชั่น ผสมวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว และเขายังเป็นชายหนุ่มเอเชียเพียงคนเดียว ที่ได้นั่ง front row ร่วมกับดาราระดับโลกอย่างเมริออนโคติยาร์ เพนิโลปีครูซ เคียร่าไนท์ลีถือเป็นสัญญาณที่ทรงพลังมาก ทั้งในแง่ของแฟชั่น สถานะระดับนานาชาติ และการยอมรับเชิงวัฒนธรรมระหว่างประเทศครับ
ล่าสุด Paris Fashion Week ของ Loewe Spring Summer สองพันยี่สิบหก เขายังไปนั่ง Front Row เดียวกันกับ Liv Tyler เจ้าของบทบาทอาร์เวนเจ้าหญิงเอลฟ์ในภาพยนตร์มหากาพย์อย่าง Lord of the Ring และอีกด้านหนึ่งคือ ซี อี โอ คุณปาสคาเลพอยเวอร์ ทำให้เห็นว่าแต่ละแบรนด์ให้ความสำคัญ และวางเขาในบทบาทที่เป็นมากกว่า brand ambassador
แล้วใน สาม แบรนด์เขามีบทบาทอะไรบ้าง มาดูทีละแบรนด์ครับ Chanel เป็นแบรนด์ที่ยึดมั่นในประวัติศาสตร์ ความหรูเหนือกาลเวลา และโอ๊ตกูตู การที่เขาเป็น House Ambassador ของ Chanel ถือเป็นสัญลักษณ์ยุคใหม่ การที่ผู้ชายเอเชียได้เข้าไปอยู่ในโลกฮอตกูตูของ Chanel เป็นการตีความ Elegance ใหม่ในมิติไร้เพศ โดยปกติแล้ว ภาพจำของเรากับเสื้อผ้าในระดับฮอตคูตูของ Chanel มักจะเป็นผู้หญิงระดับสูง หรือเซเลบริตี้ระดับโลกที่ใส่ใช่ไหมล่ะครับ แต่เมื่ออี้ป๋อหยิบแจ็คเก็ตผ้าทวีดสุดเรียบหรูขึ้นมาใส่ เขาได้กลายเป็นตัวแทนของคำว่ายูนิเซ็กซ์ได้ดีเลยทีเดียว คุณเห็นด้วยกับผมใช่ไหมล่ะครับ เขาเคยร่วมงานเปิดนิทรรศการเครื่องประดับของ Chanel ที่ปักกิ่ง ร่วมกับ brand ambassador คนอื่น ๆ อีกมากมาย และล่าสุดงานเปิด Blue Day Chanel L'Exclusive ในเซี่ยงไฮ้ Chanel ก็ให้เขามีบทบาทสำคัญในงานเปิดตัวกลิ่นสุดหรูของแบรนด์ นอกเหนือจากเครื่องประดับราคาแพงอีกด้วย ทั้งหมดนี้สื่อถึงว่า Chanel ให้เขาเข้ามาเป็นความหรูร่วมสมัย ไม่ใช่แค่โมเดลที่ถ่ายรูปสวยๆ เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
จาก Chanel ที่มองเห็นความสง่างามเหนือกาลเวลา มาสู่โลเอเวที่เห็นด้านอิสระและศิลปะในตัวเขา สำหรับโลเอเวแบรนด์แห่งศิลปะร่วมสมัย บทบาทของอี้ป๋อคือการแสดงให้เห็นว่า เขาเป็นงานศิลป์ที่เคลื่อนไหวได้ ความสามารถหลายมิติของเขา ทั้งศิลปิน นักแข่งรถ แฟชั่น ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของโลเอเวที่เปิดรับการตีความใหม่ การที่เขาเข้าร่วมโชว์รันเวย์ของโลเอเวแม้เป็นโชว์สตรี แปลว่าแบรนด์ยอมให้เขาข้ามกรอบเพศ และแสดงภาพรวมแบรนด์ในหลายมิติ เมื่อต่อกันที่จิมมี่ชูจะแตกต่างจาก สอง แบรนด์หน่อยครับ เพราะเป็นแบรนด์หรูที่ให้ความรู้สึก ความหรูที่เข้าถึงได้ อี้ป๋อมีบทบาทเป็น Global Brand Ambassador สำหรับจิมมี่ชู บทบาทของเขาที่นี่คือ ความหรูที่ใช้งานได้ รองเท้าหรู กระเป๋าคอลเลกชันพิเศษ และ Accessories ที่สามารถใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน เน้นด้านแฟชั่นเชิงไลฟ์สไตล์ คนเมือง ความหรูที่เข้าถึงง่าย
แล้วแบรนด์หรูเหล่านี้ไม่กลัวทับลายกันเหรอ จริง ๆ แล้วพวกเขาจัดบทบาทให้อี้ป๋อโชว์ความเด่นชัดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ ชาแนลมองเห็นเขาเป็นศิลปินเหนือกาลเวลา โลเวมองเห็นเขาเป็นศิลปินมิติใหม่ จิมมี่ชูเห็นเขาเป็นคนหนุ่มยุคใหม่ที่ผสานชีวิตจริงกับความหรู นอกจากนี้ยังมีกำหนดด้านเงื่อนไขสัญญาที่มักจะทำขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้แต่ละแบรนด์เกิดความทับซ้อนกันครับ เช่น Chanel ทำแคมเปญ Haute Couture นั้นช่วงเวลานั้นอาจห้ามไม่ให้เขาทำแคมเปญ Haute Couture กับแบรนด์อื่นอีก หรือสิทธิอนุมัติภาพของเขาเพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์แบรนด์ชนกันจนผู้คนสับสน เพราะหากแบรนด์ใช้เขาซ้ำกันมากเกิน ภาพลักษณ์เขาอาจเบลอ แบรนด์จึงมอบพื้นที่ให้เขามีบทบาทเฉพาะในแต่ละมิติ เพื่อให้แต่ละแบรนด์ใช้เขาแบบไม่ชนกัน แต่เสริมซึ่งกันและกันให้ดีขึ้นไปอีกครับ
Chanel ตัวแทนแห่งเครื่องประดับสุดหรู จับคู่กับเสื้อผ้าที่มีสไตล์อย่างโลเว่
ใส่รองเท้าที่เรียบหรู เท่ อย่างจิมมี่ชู ทำให้อี้ป๋อดูหรูหรา เรียบ เท่ มีสไตล์ ลึกลับ และน่าค้นหา เหนือกาลเวลา เมื่อรวมทุกมิติ Chanel Loewe Jimmy Choo อี้ป๋อไม่ใช่แค่ใบหน้าของแบรนด์ แต่คือสะพานทางวัฒนธรรม ความหรูที่เขาเป็นตัวแทน ไม่ใช่หรูที่อยากประกาศตัว แต่หรูที่เดินผ่านก็จำได้ ในโลกแฟชั่นที่ไม่ยึดติดเพศหรือกรอบอีกต่อไป อี้ป๋อคือภาพแทนของการสื่อสารที่ไร้ภาษา และนั่นคือสิ่งที่แบรนด์ลักชัวรี่ทุกแห่งต้องการ ให้คนจดจำไม่ใช่เพราะโลโก้ แต่เพราะตัวตนที่แบรนด์เลือก เพราะแฟชั่นระดับโลกไม่ได้ต้องการแค่คนสวมเสื้อผ้าสวย แต่ต้องการคนที่ทำให้โลกมองแฟชั่นในมิติใหม่ และนั่นคือ หวังอี้ป๋อ